สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถ
สวัสดีครับดีๆก่อนลูก
ฮะ
สวัสดีครับดี
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถดั้มแต่ง
ๆ ใครแต่งวะ
ฮะ
ใครแต่งให้
หนู
แต่งเองเลยใช่ไหม
ใช่
กี่คันนี่ดูดิ
อันนี้เทรลเลอร์ถอดบังโคลนออก
โอ้โหโคตรแหลมมาก
แต่คันนี้ตลก
ดูแต่ละคันเขานะครับ
ตลกอะ
ดูเจ้าของรถ
ตลกบังโคลนหลัง ดูบังโคลนหลังคันนี้สิ
แต่
ไม่ตลกว่าโคตรตลกเลย คันนี้ล่ะมันก็ รูปโทมัส นี่ไฟสาม
คันโปรด ดูหน้าตาของมัน ดูหน้าตาคนแต่ง
คันนี้เฟส 3ครับ
นายเฟส 3 ดูท่อเขาซะก่อนโธ่
ต่อไป
ชอบ
คันนี้สามแผ่น นี่สามแผ่น
ครับ
คันนี้
คันนี้อะ โชว์หน่อย
แผ่นยาว
โอ้โห
นี่ข้างหน้า นี่ครับสองแผ่นคันนี้
ครับ
ไม่มีบังโคลนหน้า ยังไม่แต่ง
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย